สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 มานำเสนอครับ หักเหลี่ยมเฉือนคม ปัจจัยเร่งเร้ายุบสภา โดยสถานะทางกฎหมาย รัฐนาวาประยุทธ์จันทร์โอชา ยังมีอำนาจไปจนถึง 23 มีนาคม ครบเทอมวาระ 4 ปี รัฐบาล คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วางไทม์ไลน์การเลือกตั้งวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 แต่จากการที่กฎหมายลูกเกี่ยวกับพรรคการเมือง และว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้ กกต.เร่งแบ่งเขตทำขั้นตอนต่างๆให้ครบตามกฎหมาย แต่ก็ไม่วายยังมีข่าวรัฐบาลอาจชิงยุบสภาหนีไปก่อน ช่วงการเมืองสุกดิบ หัวเลี้ยวหัวต่อ โดยเฉพาะปมปัจจัยฝ่ายค้านเตรียมเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เกมชิงยุบสภาหนียุบสภาเพื่อให้เกิดความได้เปรียบดังขึ้นเป็นระยะระยะ จนกระทั่งวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายสำคัญของรัฐบาลออกมาดับบ่มร้อน ขอเวลานายกรัฐมนตรีอย่าเพิ่งยุบสภา โดยอ้างเหตุว่าให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดสรรกระบวนการต่างๆเกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้งไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์พร้อมทั้งเน้นย้ำไม่ได้เป็นการยื้อเตะถ่วง พอให้พรรคการเมืองนักการเมืองหายใจหายคอ เดือนกุมภาพันธ์ไม่น่าจะมีการยุบสภาแต่ถ้าย่างก้าวเข้าสู่เดือนมีนาคมยังต้องตามลุ้นกันวันต่อวัน จะมีการยุบสภาในช่วงเวลาใดผลจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ต้นปี 2566 เกิดเหตุสภาล่มซ้ำซากบ่อยครั้งกฎหมายสำคัญพิจารณาไม่จบสมัยการประชุมนี้ที่จะสิ้นสุดวาระสมัยประชุม 28 กุมภาพันธ์จะต้องค้างเติ่งยกยอดเอาไปพิจารณาในสมัยประชุมหน้ารัฐบาลใหม่ นักการเมืองพรรคการเมืองรู้สัญญาณการเมืองรู้ดีรัฐบาลประยุทธ์ที่ประกอบด้วยหลายพรรคร่วมรัฐบาลพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาและพรรคขนาดเล็กภาพรวมยังรวมกันเป็นรัฐบาลแต่เมื่อมองลงลึกไปในเนื้อต่างเห็นรอยร้าวรอยปริพร้อมแยกวงกันได้ทุกเมื่อเลยต้องเตรียมพร้อมกันไว้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีวันเวลาราชการปฏิบัติภารกิจตรวจราชการเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในฐานะผู้กำกับดูแลโดยตรงเดินสายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ทว่าในแง่มุมการเมืองยากที่จะถูกมองเป็นการแอบหาเสียงแฝงที่ได้แต้มอย่างน้อย2ต่อ ในฐานะผู้กำกับดูแลการแก้ไขปัญหาน้ำโดยตรงและได้ใจประชาชนที่อยากให้เร่งแก้ปัญหามีผลพลอยได้ไปถึงพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมไทยสร้างชาติจัดโปรแกรมเดินสายไปจังหวัดฐานเสียงผู้สนับสนุนไปทั้งภาคใต้ภาคกลางวางโปรแกรมไปทั้งเหนืออีสานออดอ้อนขอให้พรรคสังกัดได้สัก 25 ที่นั่งเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายก พรรคภูมิใจไทยภายใต้การนำของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลและครูใหญ่ คีย์แมนคนสำคัญเสี่ยโอ้งเนวินชิดชอบเปิดมหกรรมดึงดูดนักการเมืองแทบทุกค่าย หวังยกระดับจากพรรคต่ำร้อยไปสู่ทะลุ100ให้เป็นหนุ่มเนื้อหอมยกชั้นพรรคขนาดใหญ่ไม่ว่าฝ่ายไหนต่างอยากได้ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย ประชาธิปัตย์ขอทวงศักดิ์ศรีคนใต้ วางเดิมพันสูง นอกจากต้องรักษาฐานเสียงเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ให้เสียไปอีกยังต้องเพิ่มแต้มขยายฐานการเมืองโดยเฉพาะภาคใต้พื้นที่กรุงเทพมหานครเลือกตั้งรอบหน้าสสกทมจะเป็นศูนย์อีกไม่ได้ ไม่เช่นนั้นยิ่งเป็นการตอกย้ำศรัทธาความน่าเชื่อถือคงจะสูญสิ้นกันหมดในยุคจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรค พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าทวงอำนาจรัฐอำนาจการเมืองร้างรามาร่วม10 ปีเพื่อสานภารกิจบันไดขั้นต่อไปแก้รัฐธรรมนูญที่เป็นอุปสรรคขวากหนามการเข้าสู่อำนาจปฏิปักษ์ทางการเมืองจึงต้องเร่งเดินสายหาเสียงออดอ้อนขอคะแนนไปสู่เป้าหมายชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ พรรคก้าวไกลยึดมั่นในนโยบายเฉพาะปฏิรูปกองทัพกระบวนการยุติธรรมและประเด็นอ่อนไหวทะลุฟ้าหวังครองใจฐานเสียงตลาดการเมืองเฉพาะกลุ่ม ที่ในวันนี้ไม่มีพรรคไหนเข้ามาแชร์แบ่งแต้มด้วย ก็ยังคงมุ่งหวังรักษาอัตราส่วนสสให้คงระดับเดิมเหมือนสมัยปี 2562 พรรคร่วมฝ่ายค้านทำหน้าที่ขย่มรัฐบาลบีบรัฐให้สละอำนาจการเมืองอันเป็นเรื่องปกติ แต่ทุกวันนี้ฝ่ายรัฐบาลไม่ได้รบเฉพาะพรรคฝ่ายค้านเท่านั้นปัญหาต่างๆรุมเร้าในพรรคร่วมรัฐบาลพรบกัญชงกัญชาตามที่พรรคภูมิใจไทยเร่งผลักดันอยากให้ผ่านสภาในสมัยประชุมนี้พรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์ขวางอย่างสุดฤทธิ์ โดยได้แนวร่วมจากสมาชิกหลายคนในพรรคพลังประชารัฐไม่อยากให้กฎหมายนี้ผ่านสภาปัญหายาเสพติดแพร่ระบาดยาบ้าราคาถูกที่น่าเศร้าสลดแม้แต่บางพื้นที่ในกทมไม่เพียงยาบ้าระบาดหนักยังมีผงขาวระบาดด้วย ที่แม้แต่ผู้คุมกฎหมายยังเอาไม่อยู่แล้วยังจะเพิ่มปัญหากัญชาส่งผลต่อสังคมเยาวชนอนาคตของชาติอีก กลายเป็นปัญหาการเมืองภายในรัฐบาลไม่ให้ความร่วมมือ งานนี้ฝ่ายค้านเพื่อไทยก้าวไกลรอเก็บเกี่ยวประโยชน์นั่งบนภูปล่อยให้คนในรัฐบาลฟัดกันเอง ภูมิใจไทยภายใต้การนำของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีของพลเอกประยุทธ์ทว่าในมวลหมู่สมาชิกจากที่เคยเป็นเด็กดีเริ่มเป็นเด็กดื้อ ออกลูกเขี้ยว สมาชิกในพรรคบางคนส่งสัญญาณแรงๆขู่รัฐบาล ไม่ขออยู่เป็นองค์ประชุมให้กฎหมายของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจำนวนสมาชิกที่ทำหน้าที่ได้ทุกวันนี้ทยอยลาออกลดน้อยอยู่แล้ว ยังมาเจอเกมการเมืองรุมบีบทั้งฝ่ายตรงข้ามฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองอีก ศุภชัยโพสุรองประธานสภาจากพรรคภูมิใจไทยยังออกมาตัดพ้อ ผมขอระบายบ้าง ใช่ว่าผมจะไม่อึดอัดเข้ามาเป็นสสรอบนี้ตั้งใจมาทำงานเต็มที่ขนาดเป็นรองประธานเวลาขึ้นบัลลังก์ก็ทำหน้าที่ประธานลงจากบัลลังก์ก็ไปทำหน้าที่สมาชิกช่วยเป็นองค์ประชุม พยายามทำมาโดยตลอดผมเห็นบรรยากาศอย่างนี้อย่าว่าแต่พวกท่านเหนื่อยหน่ายผมก็เบื่อหน่ายเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้อยากเรียกร้องเหมือนในครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคภูมิใจไทย ว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าได้ยินก็รีบยุบสภาเสียเพราะสสไม่อยากประชุมแล้วรัฐมนตรีก็ไม่ยอมมาตอบกระทู้ในที่ประชุมท่านจะอยู่ไปทำไมผมก็มีอารมณ์อยากระบายเหมือนกัน พรรคภูมิใจไทยด้วยปัจจัยกระสุนความพร้อมไม่น้อยหน้าพรรคอื่น ยกชั้นขึ้นชื่อเป็นพรรคจอมดูดดึงติดต่อทาบทามนักการเมืองทั้งในฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแย่งตัวนักการเมืองท้องถิ่นให้ย้ายขั้วมาร่วมงานด้วย ตลาดการเมืองลงไปเล่นในตลาดเดียวกันกับพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์ในสนามเลือกตั้งพื้นที่ภาคใต้58ที่นั่งไปต่อสู้แย่งเค้กก้อนเดียวกัน เรื่องการเมืองนอกสภาปนกับเรื่องในสภาเลยเกิดปัญหาอย่างที่เห็นกันอยู่ สภาล่มซ้ำซากบ่อยครั้งตั้งแต่ปีก่อนลามมาปีนี้จนถูกตั้งฉายา3วันหนี4วันล่ม ผู้บริหารประเทศอย่างพลเอกประยุทธ์ฉายาแปดเปื้อนภายใต้รัฐบาลหน้ากากคนดีแง่มุมลบต่างๆถาโถมเข้าใส่รัฐบาล ความสัมพันธ์พี่น้อง2ป.เกาะเกี่ยวอำนาจตั้งแต่เป็นพี่น้องในค่ายทหารร่วมรบจนมีอำนาจบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์นับตั้งแต่ก้าวสู่ถนนการเมืองอย่างเต็มตัวรอเพียงจังหวะเหมาะสมจะได้รับเทียบเชิญเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรครวมไทยสร้างชาติบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและว่าที่แคนดิเดตหนึ่งเดียวในนามพรรคพลังประชารัฐเช่นกัน ชัดเจนยังปักหลักทำงานการเมืองในค่ายพลังประชารัฐ พรรคพี่พรรคน้องเปิดศึกแย่งชิงบุคลากรทางการเมืองมือทำงานทั้งบุญทั้งบูในสภานอกสภาหวังให้เกิดความได้เปรียบทางการเมืองมากที่สุดทำท่าจะเปิดศึกกันเองผ่านสนามเลือกตั้ง จากความไม่ลงรอยแนวคิดบุคคลที่ต้องทำงานด้วยจึงออกมาแยกค่ายทำการเมืองในแบบฉบับตัวเองแย่งชิงบุคลากรการเมืองปาดหน้ากันลงพื้นที่สมาชิกในพรรคต่างเคลมแย่งชิงผลงานนโยบายเป็นเจ้าของตำรับหาใช่อีกฝ่ายทำอย่างที่พยายามจะเคลมออกไป พรรคพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติแย่งชิงตลาดภาคใต้กลุ่มเดียวกันที่ไม่รู้ว่าระหว่างเลือกตั้งหลังเลือกตั้งจะยังมองหน้ากันติดมีผลส่งไปถึงการรวมขั้วแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ ฝั่งฝ่ายค้านเพื่อไทยสำรวจความนิยมไปได้สวยบุคลากรทีมงานนโยบายพร้อมแต่ก็มีปมคาใจของคนกันเองจตุพรพรหมพันธ์กับทักษิณชินวัตรลามไปสมาชิกพรรคเพื่อไทยยกแรกจตุพรออกมาแฉการหักหลังโดยกระทำจากลูกพี่เก่าพรรคเคยสังกัด ทำให้เพื่อไทยสะเทือนไม่น้อยยังไม่รู้ไม้ตายไพ่เด็ดโค้งสุดท้ายเลือกตั้งจะมีการแฉรอบสองอีกหรือไม่จะส่งผลต่อความนิยมของเพื่อไทยกลายเป็นขวากหนามแลนสไลด์หรือไม่ ภาวะรัฐนาวาประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายทางการเมืองช่วงเวลาใกล้หมดอำนาจบิ๊กราชการเกียร์ว่างขาลอยสภาล่มซ้ำซากบ่อยครั้งสร้างความระอาต่อผู้คนในสังคมและการเมืองด้วยกันเองปัญหาเศรษฐกิจปากท้องยาเสพติดระบาดหนักโควิดยังไว้วางใจไม่ได้ เกมชิงเหลี่ยมชิงไหวพริบที่เกิดขึ้นทั้งฝั่งฝ่ายค้านกับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายรัฐบาลล่าสุดมาเจอปัจจัยกระตุ้นร้อนๆทางการเมืองจากภูมิใจไทยองค์ประกอบครบแห่งความไม่มีเสถียรภาพสั่นคลอนรัฐบาลที่ครองอำนาจมา8 ปีเข้าโค้งสุดท้ายเลิกเกรงใจกันหักเหลี่ยมเฉือนคมอาจเป็นปัจจัยเร่งเร้าให้บิ๊กตู่กดปุ่มยุบสภายิ่งเร็วขึ้นใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวันอาทิตย์สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ